ทุกคนวันนี้เราจะพาไปเก็บมะเฟืองนะทุกคน ไปดูกันเลยว่าเราเก็บไปให้ใครกิน เห็นไหม ปีนี้คือดกมากเลยทุกคน มองไกลๆเห็นปะลูกใหญ่ๆ แต่บอกตามตรงนะ เราไม่ชอบกินนะมะเฟืองอะ แต่เราชอบดู นี่เก็บได้แล้ว 3 ลูกนะทุกคน เก็บไป 3 ลูก ไปดูกันเลยว่าเราจะเอาไปให้ใครกิน นี่ได้มาแล้ว ไปกันเลย อันนี้ของโปรดนะทุกคน ของโปรดของ เจ้ากระทิง กระทิงคว้าไปแล้ว1ลูก ป๊าบ ระวังนิ้วด้วยนะ นิ้วจะขาดเนี่ยแหละ อร่อยไหมกระทิง เอาคว้าไปอีกป๊าบ นิ้วจะขาดไหมเนี่ย ก็คว้าไปอีกป๊าบ อีก1ลูกสุดท้าย อร่อยน้ำลายไหลเลยกระทิงเรา